ก็ไม่สนใจเราก็จะเดินไป
กี่นาที หลังจากมันออกไปกี่นาที
โอ้โหมันไวมาก แค่นี้พอมันกระโดดลงปุ๊บอ้าวกระโดดลงใช่ไหมหนูก็ยังว่าโอ้ยค้ำนี่อะไรหนูก็จะเดินออกอย่างนี้ไง
แป๊บเดียวโดนเลยป่ะ
โดนเลย
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
เดี๋ยวนั่นดูดูภายนอกก่อนก็ได้
เออ
อันนี้จะไม่บอกไม่ถามสุขภาพสักคำเลยเหรอ
เออ
ฮะ
ผมไม่ถามสุขภาพท่านหรอก
เออ
แหมไปเล่นอยู่ดีๆกับไอ้เสือค้าม โดนไอ้เสือค้ามขย้ำเอาซะงั้น
ไม่ท่านอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่การเล่น
เดี๋ยวห้ามพูดอะไรที่มันพูดไม่ได้นะ
ถูกต้องมันไม่ใช่การเล่น
อ่า เออ ได้ฟังนี้
มันเป็นการบังเอิญไปเจอกัน
นี่ไปเจอที่ไหนยังไง
เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกัน
อืม
นี่ถึงกับกางเกงขาดเลยครับผมเป็นไง
ใส่เกงตัวนี้เหรอ
ใช่กางเกงตัวนี้แหละนี่กางเกงขาดนี่นี่อันนี้นี่รอยรอยเขี้ยวเขานี่รอยน้ำลายคราบยังเหลืออยู่เลยเห็นไหมเนี่ย
เออ เออ
เออ
ทั้งที่ใส่กางเกงอยู่ดีๆนี่เอง
ถูกต้องแล้วดู
โอ้โห อืม โอ้โห
นี่ครับ
ยับ
นี่คือสองเขี้ยว
อืม
เออสองเขี้ยวของไอ้เสือค้ำ
อืม
อันนี้เล็บมันแล้วเล็บมันก็นี่จิกตรงนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ตะกุยตรงนี้ด้วยนี่ด้วย
อันนี้ขาล่างมันเนี่ย
นี่ด้วยใช่
อันนี้ขาล่างประมาณว่าขาล่างมันเกาะนี้
ขาล่างชึบอันนี้ขาบน
เออ ขาล่างขาบนแล้วงับนี่
แง้มนี่อ่าแล้วนี่เอก
ข้างเดียว แล้วก็ขึ้นมาขวางข้างบนอีกเพราะอะไร
อันนี้รอยเล็บมันอันนี้รอยแรก
อืม
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้
เออ
คือมันเริ่มกัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วแต่กัดไม่เข้า
เอออ่ะ
ก็คือใส่เสื้อแขนยาวด้วย
อืม
เออเรื่องของเรื่องหัวปีเป็นเหตุสังเกตได้
อืม
เดินหาหัวปี
อืม
ตามสวนกล้วย
อืม
ด้วยความที่อยากจะกินหัวปีทอด
อืม
ก็เลยคิดเมนูว่าเย็นนี้กูจะถ่ายหัวปีทอด
เออ
ไปเดินหาหัวปี
เออ
ชะโงกดูตามป่ากล้วยบ้านไอ้เมาไม่มี
เออ อืม
ดังนั้นก็เลยไปเดินไปหาป่ากล้วยบ้านป้าน้อย
อืม
หรือบ้านบ้านตั้งแต่ต้นตระกูลน่ะ
ใช่
ก็เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
แล้วบ้านป้าน้อยเขาก็เลี้ยงแมวอยู่ใช่ไหม
เออ
ชื่อไอ้ขอดตัวสีส้มยังไม่เคยออกสื่อยังไม่เคยออกกล้องเพราะว่าเพื่อนเขาเพิ่งเสียเขายังเศร้าอยู่เออก็ก็เดินไปเดินหาจำลองสถานการณ์ให้ดูเดินไปแหงนแหงนมองหัวปีแหงนมองผักมองผักมองอะไรไปปากก็แบบเมียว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 แมวไปไหนกันหมดแมวไปไหนกันหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม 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 อืม
ทีนี้พอเดินไปไปเจอต้นขนุนกำลังคิดเอ๊ะหรือกูจะเปลี่ยนเมนูเป็นขนุนดีวะ
อืม
เมนูขนุนไม่ดีไม่ว่าเดินเข้าไปต้นขนุนไปจับจับดูเอ๊ะขนุนมันสุกหรือยังอะไรอย่างนี้นะ
เออ
สรุปมีแมวร้องแมวแมวอยู่ข้างหลัง
อืม
อ่าอ้าวแมวแมวแมวอยู่ข้างหลังเราก็หันไปดูไปเห็นอ้าวเสือคำ
อืม
นี่นอนทำตาอ้อยส้อยหน้ากลมๆทำตาอ้อยส้อยอยู่นะ แบบแบบว่าออดอ้อนอะ
อืม
เมียวเมียวอ่ะจากที่สนใจขนุนอยู่ไม่เป็นไรไปทักไอ้ค้ำสักหน่อย
อืม อืม
เดินไปทักไอ้ค้ำเป็นไงค้ำทำไมมาอยู่ตรงนี้ฮือก็อุ้มขึ้นมามันก็มันก็ให้อุ้มนะ
อืม อืม
สักพักไม่รู้มันตื่นตัวอะไร
อืม
มันก็เนี่ยจังหวะมันเร็วมากไม่รู้มันตะกุยหรือว่ามันอะไรแล้วมันก็กระโดดลง
อืม อา
อ่ะพอกระโดดลงปุ๊บอ่ะก็ไม่เป็นไรก็จะไปดูขนุนต่อ
อืม
นะจังหวะที่กำลังก้าวเดินไปนี่แหละ
อืม
มันกระโดดมับเข้าเลย
อืม จับ
เออ
ขาล่างอยู่นี่ขาบนอยู่นี่
เออมันกระโดดมับเข้าเข้าขาเลย
อืม
ทีนี้กรี๊ดลั่นเลยไอ้ข้าว
อืม
เออแล้วมันก็วิ่งมันง่ำเสร็จแล้วมันก็วิ่งกลับเข้าไปนอนใต้โต๊ะบ้านป้า
อืม
เออมันมามันมาทำหน้าอ้อยส้อยแล้วมันก็มาฝากรอยไว้แล้วมันก็วิ่งหนีไป
อืม พอมันขย้ำครั้งนี้กระโดดเกาะแล้วกัดโพะเลย
เออ เออมันกระโดดแบบอย่างนี้เลยนี่นี่
โอ้
เนี่ยจ๊บอย่างนี้เลยอ่ะ
ผมว่ามันบ้าว่ะ
มันร้อนมันคงเครียด
ไม่เครียดแล้ว
แต่แต่มันฉีดวัคซีนแล้ว
ไม่รู้มันบ้าแล้ว
เออครับมันฉีดวัคซีนแล้ว
อันตรายแล้วอย่างเงี้ย
ตอนแรกมันมาอ้อยส้อยเลยนะ
อืม
เออเมียวอะไรอย่างนี้
อืม
อ่ะพอมันโดดลงไปเราก็จะเดินเราก็จะเดินกลับไงแล้วก็จะไปต่อไปหาของกินต่อไง
อืม อืม
มันปุ๊บเข้าขาเลยไง
อืม
เออก็เลยเป็นอย่างนี้ก็เลยแม่ก็เลยโทรถามโทรถามหมอที่แม่เขาไปหาประจำแหละ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าให้ให้พยายามล้างสบู่ให้เยอะที่สุด
อืม
ล้างสบู่ล้างสบู่ล้างสบู่แล้วก็ไปฉีด
ไปงั้น ไปรีบ รีบไปหาหมอ
โอเค
เดี๋ยวฉีดเสร็จ เอางี้ เอฟ ซี ก็เดี๋ยว
ในในโรงพยาบาลคงคงถ่ายไม่ได้
เอออาจจะถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวจะพาน้อยไปโรงพยาบาล แล้วก็หลังจากออกมาจากทำแผลเสร็จ เดี๋ยวจะมานั่งคุยในรถต่อว่าหมอบอกยังไงเนาะ
อ่า โอเค
ไป
และตอนนี้นะคะก็ไปฉีดยาบาดทะยักแล้วก็ยาพิษสุนัขบ้าเลย
อืม
คือฉีดสองสองเข็มเลยนะคะเพราะว่าแอนยังไม่เคยฉีดอะไรสักอย่างเลย
เออ
เขาก็เลยต้องฉีดสองอย่างนะคะแล้วก็นัดมาอีกทีก็คืออีกสามวัน
มาฉีดอีก
แล้วก็อีกเจ็ดวันใช่แล้วนะแล้วแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นเดือนหน้าเลยเออ
อืม อืม
แล้วก็วันนี้นะคะเขาก็ก็ซักประวัติเนาะแล้วก็ทำแผลให้นะคะ
อืม
นี่เลย
อืม สามจุด
นี่
แล้วก็ไหล่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็ไหล่ด้วยใช่ค่ะก็คือถ้าหนักๆสุดก็จะเป็นตรงนี้
เออ
ก็คือหมอก็บอกว่าอ่าสองสามวันนี้อย่าเพิ่งให้โดนน้ำ
เออ
อืมอย่าเพิ่งให้โดนน้ำ
ก็เช็ดเช็ดตัวสิวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอาบครึ่งท่อนไง
ฮึ
เออ
อาบน้ำครึ่งท่อน
แต่ว่าไม่ก็ตอนอาบหนูก็ยกขาไว้อย่างนี้ไง
เหรอ
เออใช่อย่างนี้แหละแล้วก็ก็ให้ทำแผลทุกวันวันละหนึ่งครั้ง
อืม อืม
ก็ไปทำที่อนามัยก็ได้แต่ว่าเราไม่อยากเราไม่อยากไป
อืม
ก็เดี๋ยวซื้อแอลกอฮอล์แล้วก็เบตาดีนไปเองก็ได้
อืม
ส่วนผ้าก๊อซท่านมีไม่ใช่หรอก็คือผ้าก๊อซใช้ปิดแค่ตรงนี้ส่วนตรงนี้กับตรงนี้หมอบอกไม่ต้องปิดแล้วก็ได้เพราะมันเป็นแค่รอยข่วนเดี๋ยวมันก็ตกสะเก็ด
เป็น เป็นไปได้ก็ถ้าปิดได้ก็ปิดไป แล้วแต่
อืมนี่แหละก็คือตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนอาหารถามว่ามีอะไรแสลงไหมก็ไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่แผลผ่าตัด
อืม
อืม
อ่ะ คำเตือน
ก็คำเตือนก็นี่แหละ ห้ามโดนน้ำ
อ่า ไม่มีอะไรเป็นคำเตือนบ้างไหมสำหรับคนที่เลี้ยงแมวตอนนี้
อืม เพราะว่าตอนนี้มันเป็นอากาศร้อน
อันนี้คือเป็นปัญหาเรื่องใหญ่เลย
มันเป็นหน้าร้อน
เออ
สัตว์อาจจะมีความเครียด
อืม
เครียดหรือ หรือแบบว่า
คนคนก็ยังเครียดเลย
ใช่ คนยังเครียดเลย สัตว์มันก็ต้องเครียดเนาะ
อืม
เพราะมันร้อนมากๆเพราะฉะนั้นก็พึงระวังในการเล่นนะคะ
ใช่
เล่นกับสัตว์เลี้ยง ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเองก็เถอะ
อืม
ก็ประมาทไม่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะสัตว์นั้นจะฉีดวัคซีนแล้วก็ประมาทไม่ได้ ตัวเราเองก็ต้องมา ถ้าคุณยังไม่เคยฉีดบาดทะยักหรือว่าพิษสุนัขบ้าก็ต้องมาฉีดด้วย มาให้หมอดูแผล
ที่จริงไอ้ตัวเนี้ย เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็จะเห็นอยู่เป็นตัวที่เรียกไอ้ค้ำนี่แหละ
อ่า เสือค้ำ
ที่บอกว่าจะให้เป็นยูทูบเบอร์รายใหม่
ใช่ วันนี้มันคงเครียด
ทั้งๆที่วันนี้ ขนาดวันนี้แอดน้อยไม่ได้ไปหยอกมันเลยไปทักทักแป๊บเดียว
ไม่ได้เล่น ทักแป๊บเดียว
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ๆมันวิ่งมากัดนะนี่
ใช่ใช่ เหมือนเรา เหมือนเราอุ้มมันขึ้นมา
เออ
แล้วมันก็ตะกุยลงไป พอมันลงอ่ะเราก็ไม่น่าแล้ว เพราะเรากำลังจะหาของกินอยู่ไง กำลังจะหาของไปทำกับข้าว
อืม
ก็เลยเดินต่อ แค่เราก้าวเดินเท่านั้นแหละ มันก็กระโดดตะครุบปุ๊บอย่างนี้เลยไง
เออเออ
เออ แล้วก็กัดเลย มันอาจจะเครียดก็ได้ แล้วมันก็พอกัดเสร็จปุ๊บมันก็รีบวิ่งไปมุด
อืม
มุดใต้โต๊ะอ่ะ
อืม
เออ แล้วก็มันหันมามองทางเราด้วย
อืม
อืม
กัดเสร็จแล้วนะมุดอ่ะ
ใช่
มันหมั่นไส้เฉยเลย
วิ่งไปใต้โต๊ะแล้วก็หันมามองเราอ่ะ
จากการที่หยอกล้อเล่นมันอย่างสนุก เพราะเมื่อวานก่อนผมก็ยังไปเล่นกับมันอยู่เลย
เออ ระวังนะท่านอ่ะ
ไม่น่า มันไม่น่าจะมีท่าทีถึงขนาดนั้นเนาะ
มันอาจจะเครียดเพราะร้อน ร้อนมาก
โอ้ นี่อันตรายนะเว้ย มันไม่ใช่ว่าท่านกำลังอุ้มมันแล้วมันตกใจอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่ใช่อาการตกใจ
ไม่ได้ทำอะไรให้เขาตกใจเลย
เออ มันเป็นอยู่ดีๆมากระโดดมาเล่นงานเลยนะ
เขาอ่ะ เขาอ่ะเป็นฝ่ายเข้ามาหาเรา
เออ
มาทำเสียงร้องออดอ้อนให้เราหันหลังไปหา
เออ
พอเราหันไปเจอปุ๊บก็ทำแววตาออดอ้อนนั่งหน้ากลมฟูอย่างเงี้ยเมียวเมียวอ่า
อืม
พอเราหลงกลเข้าไปปุ๊บ ก็จับอุ้มขึ้นมาทีแรกก็ยังเฉยๆ ทีนี้ไม่รู้เกิดอารมณ์ขึ้นยังไง
อืม
กระโดดลงตะกุยกระโดดลงไง
อ่าตะกุยไปก่อน
ตะกุยกระโดดลงอ่ะ กระโดดลงเราก็ไม่สนใจเราก็จะเดินไป
กี่นาที หลังจากมันออกไปกี่นาที
โอ้โหมันไวมาก แค่นี้พอมันกระโดดลงปุ๊บ อ้าว กระโดดลงใช่ไหม หนูก็ยังว่า โอ๊ย ค้ำนี่อะไร หนูก็จะเดินออกอย่างนี้ไง
แป๊บเดียวโดนเลยป่ะ
โดนเลย
อ๋อแสดงว่าเหตุการณ์ต่อเนื่อง
มันตะครุบเลย ต่อเนื่องค่ะ
โอ้
มันไวมาก เราก็แบบ อ้าย ไอ้ข้ามอะไรอย่างงี้ไง
เออ
เออ
แค่ตอนเกาะครั้งแรกตรงนี้ก็เจ็บอยู่แล้ว อ๋อ มันเกาะแล้วกัดเลยตรงเนี้ย
ตรงนี้ เออ ตรงนี้มันกระโดดงับเลยไง
อืม งับแล้วกึบเลย
กะจะกระโดดงับเลย เหมือนเห็นเราเป็นจิ้งจกหรืออะไรเหยื่อ
เออ เออ
เออ
โอ้โห
ประมาณนั้น แต่โอเค ตอนนี้ก็มาฉีดยาเรียบร้อยแล้ว บาดทะยักแล้วก็พิษสุนัขบ้านะคะ
ตอนแรกอะเราก็อุ้มมัน
ก็เดี๋ยว อืม
เป็นรูปหลังอะไรมันละมั้ง มันก็กึบนี่เลย ก่อนกระโดด
อุ้มอุ้มยังไม่ได้ทันลูบทันอะไรเลยอุ้มอยู่เฉยๆ
อืม
แล้วก็จะวางมันลง แต่มันน่ะตะกุยกระโดดลงก่อน
อ่า ตะกุยเหมือนอาการตกใจ
เออ
อืม
ก็ยังว่ามึงตกใจอะไรวะ
อืม
หรือหมีหมามาหรืออะไรมา มันก็ไม่มีหมามา ไม่มีอะไรเลยไง
อืม
เออ ก็เลยอะไรของมึงวะค้ำเออพอเราจะเดินออกมันก็งั่งเลยไงเออ
อืม อืม อ่ะไปแล้วนี่ก็บอกคำเตือนแล้ว
โอเค
ตอนนี้ก็ระวังหน่อย ใครมีที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่เนาะ
ใช่ อืม
นะ
ก็ฟาดเคราะห์นึกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ถูกเด็ด
ก็ถือว่าก็รอจังหวะข้างหน้านี้แล้วกัน
รางวัลที่สอง
อืม
อ่า
ไปงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้
โอเคค่ะ
อย่ามาแลนะ เขาก็ซอก อย่ามาแลนะ อย่ามาแลนะ เขาก็ซอกอย่ามาใกล้